นะวันนี้เนี่ยนะมีประเด็น ที่ดราม่านะครับหนักหน่วงหน่อยก็จะน่าจะเป็นประเด็นของนะพระอาจารย์แจ้นะครับก็มีหลากหลายนะหลากหลายความคิดเห็นนะครับนะหลากหลายความคิดเห็นเดี๋ยวเราค่อยนะค่อยมาลำเลียงเนื้อหานะครับนะค่อยมาลำเลียงเนื้อหาเอาเป็นว่าเรามาคุยเรื่องราวในเรื่องของนะงานการก่อนแล้วกันคุณเหนือดวงสวัสดีครับคุณนะคุณสุมิตรเหรอนะอ่านชื่อผิดขออภัยนะฮะร้อนวิชามั้งครับอาจารย์คุณพงษ์ นะสวัสดีครับโอเล่สวัสดีครับนะทาง TikTok ด้วยนะครับ TikTok ทำไมนะข้อความไม่ค่อยขึ้นนะครับนะท่านไม่ค่อยทักนะ ท่านไม่ค่อยทักคุณ ชื่ออะไรล่ะคุณจักรเหรอนะดีครับอาจารย์ดีครับนะอ่านชื่อผิดขออภัยนะเพราะตัวมันเล็กนะของ TikTok เนี่ยตัวนิดเดียวเอง นะ ตอนนี้เรามีความเคลื่อนไหวของนะของเกจิอาจารย์ของวัตถุมงคลหลายรุ่น นะท่านก็นะติดตามแบบเอาข้อมูลนะ อย่าติดตามแบบเอาอารมณ์นะผมพยายามนะครับนะผมพยายามนี่ตอนหลังเนี่ยนะผมพยายามจะทำความรู้สึกให้มันดีๆอย่าไปเอาอารมณ์มากนะท่านอารมณ์มาผมก็อารมณ์ไปอ่ะ <laughs> นะมีเหรียญนะมีเหรียญไหมครับอาจารย์นะ ผมไม่มีฮะนะผมไม่มี นะผมไม่มีนะเท่าแก่น้อย นะครับนะผมไม่มีหรอกนะฮะเอาเป็นว่า นะบางรุ่นมีบางรุ่นไม่มีนะครับแต่ของเกจิบางองค์เนี่ยนะเอาเข้าจริงผมไปทำประชาสัมพันธ์วัตถุมงคลเนี่ยหลายรุ่นนะ แต่ผมก็ไม่ได้มีทุกรุ่นนะ ไม่ได้เก็บทุกรุ่นนะมีอย่างละองค์สององค์ เพราะว่าผมเนี่ยนำข้อมูลมาสื่อสาร นะให้ท่านได้สะสมผมก็มีองค์สององค์องค์สององค์นะก็ตามที่ นะตามที่พอจะเก็บนะพอจะเก็บได้ผมบอกว่าผมก็เก็บเหมือนที่ท่านเก็บนั่นแหละนะเพราะว่าผมเนี่ยในส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้เน้นเรื่องการซื้อขายนะครับนะส่วนตัวผมนะเน้นเรื่องข่าวสารมากกว่านะแต่เรา มีศูนย์พระเครื่องเอกคัมภีร์ตอนหลังเราก็มาทุ่มเทเรื่องการประชาสัมพันธ์ซะมากกว่านะครับนะเรื่องการขายก็มีไว้ติดปลายนวมเฉยๆเวลาที่มีคนถามนะถามว่ารุ่นนั้นมีไหมรุ่นนี้มีไหมก็มีแค่ติดปลายนวมไม่ได้มี มาเยอะแยะมากมายที่จะมาจำหน่ายนะครับคุณโทนี่สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคนงามเมืองอุบลสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับคุณสมใจสวัสดีครับนะคุณจุกลำพยาเข้ามาติดตามชมด้วยนะทาง TikTok นะครับนะขอบคุณนะขอบคุณมาคุยเรื่องนี้กันก่อนนะฮะ นะมาคุยเรื่องนี้กันก่อนเดี๋ยวค่อยไปนะลำเลียงกันไปเรื่อยๆนะครับนะวันนี้นี่มีเสกนะฮะที่วัดห้วยด้วนวัดทานทหาร คุณนกกระจอกคุณแหวนนะครับสวัสดีครับคุณแหวน นะคุณอะไรเหรอคุณบอสเหรอ PE Boss นะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณทองด้วยนะนี่น่ารักมาก นะ TikTok นี่ก็มีคนน่ารักหลายคนนะ คือเอาเรื่องที่มาทักทายกันดีกว่า นะน่าเห็นใจอาจารย์แจ้นะครับโดนเยอะช่วงนี้คืออย่างนี้นะผมจะบอกอย่างนี้นะเอาเป็นว่านะท่าน ก็นะเห็นใจผมบอกตรงๆนะครับนะผมก็เห็นใจนะคนที่มาบวชเป็นพระแล้วตั้งใจที่จะทำเรื่องดีๆอ่ะแต่ว่าพอมันมีเรื่องแบบนี้มาเนี่ยมันบั่นทอนความรู้สึกของคนนะผมไม่แปลกใจนะไม่แปลกใจท่านรู้ไหมว่า ผมอยู่วงการพระมานานนะแล้วผมได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในวงการพระไปเยอะเลย เยอะจริงๆมันมีหลายคนนะมีหลายท่านเลยที่เป็นเกจิอาจารย์ดังสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ศึกษาลาเพศออกมาเนี่ย มีมาเป็นฆราวาสมีนะครับตอนเนี้ย น่าเสียดายนะครับเสียดายที่ท่าน บางทีมันโดนกดดันมาก นะกดดันมากจนคิดว่านะ มาเป็นฆราวาสดีกว่าผมว่าการเป็นพระกับเป็นฆราวาสก็ทำคุณงามความดีได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าการมีพระ นะดีๆเอาไว้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็หาคนหาพระที่เสียสละ นะครับคือบางทีเนี่ยพระเนี่ยเขาไม่มีโอกาสใน การหาเงินหาทองอะไรได้นะครับนอกจากจะเอาบารมีนะของตัวเองที่มีอยู่นะครับช่วยเหลือสังคมนะได้เงินได้ปัจจัยมาก็นำไปช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากเอามานะบูรณะเสนาสนะต่างๆซ่อมแซมเสนาสนะต่างๆนั่นก็เป็นหน้าที่ของสงฆ์ที่ท่านมีโอกาสที่จะรับใช้ณวัดวารามต่างๆของท่านแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับท่านเห็นไหมบางเรื่องอ่ะนะจริงๆเรื่องที่จะมีปัญหากับพระเนี่ยนะผมบอกนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเอามากๆเลยนะมีแค่สองเรื่อง นะมีแค่สองเรื่องเท่านั้นนะที่จะพระจะศึกษาลาเพศได้นะก็มีเรื่องผู้หญิง นะกับเรื่องเงิน สองอย่างนะที่เห็นเด่นชัดเนี่ย นะแต่ตอนหลังนี่เล่นกันมั่วเลยฮะ นะเอากันมั่วเลยนะครับเรื่องนู้นเรื่องนี้มานะมาถึงขนาดเรื่องของ นะเรื่องของการบวชน้อย นะการอะไรแบบเนี้ยคือบางทีเนี่ยนะมันไม่ใช่ ประเด็นนะประเด็นสาระสำคัญนะ คนที่มีนะที่มีความสามารถ นะที่จะช่วยเหลือสังคมได้มีความสามารถที่จะช่วยเหลือนะผู้คนได้ผมว่านะฮะเนี่ยอย่างวันนี้ผมได้ฟังพระพยอมท่านพูดนะครับ นะท่านพูดได้นะได้ดีนะ ท่านพูดได้ดีนะพระพยอมท่านก็ออกมาเป็นข่าวเหมือนกันเรื่องของ นะเรื่องของอาบน้ำมนต์เรื่องของพรมน้ำมนต์เรื่องของนะเรื่องน้ำมนต์เนี่ยมันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณพระพยอมท่านก็บอกนะ มันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณท่านเห็นไหมว่า ขนาดเครื่องบินไอพ่นน่ะ เครื่องบินไอพ่นนะครับทันสมัยไหมฮะนะเครื่องบิน F5 F16 สมัยเมื่อก่อนทันสมัยมากนะเครื่องบินเนี่ยนะทุกลำเนี่ยเขายังให้พระไปเจิมเลยแล้วก็พรมน้ำมนต์ด้วย นะพรมน้ำมนต์และเจิมด้วยนั่นผมไม่เห็นมีความแปลกประหลาดอะไรเลยที่จะมาว่ากล่าวกันเรื่องของการอาบน้ำมนต์นะ นะอาบน้ำมนต์พรมน้ำมนต์เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นขวัญกำลังใจก็คนเขาขาดที่พึ่งอ่ะ คนเขาขาดที่พึ่งอ่ะ เขาเห็นว่าที่ไหนดีเขาเห็นที่ไหนได้ ทำแล้วสบายใจเขาก็ไปทำผมไม่เห็นความเสียหายนะ ถ้าบอกว่านะคนเกณฑ์คนไปแล้วก็ดื่มนะไปต้มน้ำกัญชาให้ดื่มนะต้มน้ำนะน้ำเมามึนเมาให้ดื่มอย่างนั้นว่าไปอย่างนะ ถ้าอย่างนั้นว่าไปอย่างนะครับถ้าเกิดว่าพระไปเปิดนะไปเปิดวัดแล้ว ก็มีการต้มน้ำกัญชาให้แล้วก็เข้ามาแล้วก็ดื่มน้ำกัญชากันอะไรแบบเนี้ยผมว่าแบบนี้มันน่านะแต่ว่าถ้าคนเข้ามาแล้วมาลดน้ำมนต์มาอาบน้ำมนต์ผมไม่เห็นมีความเสียหายนะ ไม่น่ามีความเสียหายแต่เราก็พยายามจะดึงให้กลายเป็นความเสียหายเกิดขึ้นจนได้อะ นั้นผมก็ว่าสังคมยุคนี้มันเป็นอะไรกันนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ขนาดพระพยอมท่านยังบอกเลยนะครับว่าในเมื่อถ้าใส่น้ำมนต์เข้าไปเนี่ยนะแล้วก็มีการสอนเข้าไปด้วยนะมีเสกมีสอนเข้าไปด้วยก็เหมือนกับเติมเหมือนกับเสริมอะนะผมก็ไม่เห็นว่าท่านว่าอะไรนะเรื่องของน้ำมนต์ นะมีผมเนี่ยบอกตรงๆนะ ผมนิมนต์พระไปทำบุญบ้านเนี่ย ถ้าท่านไม่พรมน้ำมนต์ผมก็ไม่ยอมนะผมก็ไม่ยอมในความรู้สึกของผมนะถ้าท่านไปเนี่ยไปฉันข้าวนะที่บ้านไปทำบุญบ้านนะท่านพรมชั้นล่างยังไม่ยอมเลยอะนะพรมชั้นล่างยังไม่ยอมเลยยังต้องดึงท่านไปพรมด้านบนน่ะนะบอกว่าท่านไปพรมบนบ้านหน่อยนะขึ้นไปบนบ้านหน่อยมีกี่ชั้นก็นะมีกี่ชั้นก็พาท่านไปหมด นะมีกี่ชั้นก็พาไปหมดมีบ้านอยู่4ชั้นก็เดินนะเอาขันน้ำมนต์หิ้วขันน้ำมนต์ขึ้นไปแล้วก็ให้ท่านไปพรมด้านบนอันนี้มันเป็นความรู้สึกของคนผู้คนเขามีกันมาตั้งช้านานแล้วอะแล้วมาต่อว่าต่อขานกันเรื่องการอาบน้ำมนต์ผมว่ามันประหลาดนะยุคนี้ นะมันประหลาดอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้อ่ะนะครับนะผมว่ามันไปกันใหญ่อะนะฮะ แล้วดูฮะเขาเนี่ยผมได้คุย นะผมได้กำลังใจจากนะครูบาอริยชาติอริยจิตโตท่านบอกนะ ท่านมีโอกาสได้คุยกับผมเนี่ย ท่านบอกว่านะคนเดี๋ยวนี้เนี่ยนะหมดกำลังใจไปเยอะ ทำดีแล้วไม่ได้ดีอ่ะ ทำดีแล้วไม่ได้ดีอ่ะนะครับทำดีมาตลอดชีวิตเอาเรื่องไม่ดีมาครั้งเดียวเนี่ยนะพังไปเลยชีวิตพังไปเลยฮะ เขาก็ทำกันอย่างนี้เดี๋ยวนี้ยุคนี้ นะเอาชีวิตคนมาเล่นกับ นะเอามาเล่นกับนะสื่ออะ เอาชีวิตคนมาเล่นกับสื่อนะมาเล่นกับสื่อแบบเนี้ย เล่นกับสื่อยังไงฮะสื่อเดี๋ยวนี้มันทันสมัยอะ เอาชีวิตคนคนหนึ่งมาเล่นกับสื่ออะ